สวัสดีครับ นึกว่าเบต้าสุดท้ายจะมา แต่สัปดาห์นี้ Apple ปล่อย iOS สิบหกจุดหก Beta ห้า มาให้อัปเดตกันต่อครับ โดยตอนนี้ Apple ปล่อย iOS สิบหกจุดหก เวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาออกมาให้อัปเดตกันก่อนนะครับ เวอร์ชันสำหรับผู้ใช้ทั่วไปน่าจะตามมาในเร็วๆนี้ ส่วนตัวเต็มยังไม่มีกำหนดว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ เราต้องมาลุ้นกัน สำหรับ iOS สิบหกจุดหก รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดหก เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ นอกเหนือจาก iOS สิบหกจุดหก Beta ห้า แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS สิบหกจุดหก Beta ห้า macOS สิบสามจุดห้า Beta ห้า watchOS เก้าจุดหก Beta ห้า และ tvOS สิบหกจุดหก Beta ห้า มาให้อัปเดตกันด้วยครับ การอัปเดตจาก iOS สิบหกจุดหก Beta สี่ เป็น iOS สิบหกจุดหก Beta ห้า ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS สิบหกจุดหก Beta ห้า คือ ยี่สิบ จี ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ ลงท้ายด้วย A แบบนี้เป็นไปได้ว่าเวอร์ชันหน้าน่าจะเป็นเบต้าสุดท้ายแล้ว เรามาลุ้นกันครับ สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้อัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบ โดยหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามรุ่นของเครื่องนะครับ เครื่องแต่ละรุ่นหมายเลขเวอร์ชันจะต่างกันไป สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ยังคงไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่เพิ่มเติมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลักๆ Apple เองก็ไม่ได้บอกว่ามีการอัปเดตอะไรบ้าง ถ้าผมพบคุณสมบัติใหม่อะไรเพิ่มเติม จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์ที่ได้จะดีกว่าเบต้าสี่หรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ